ส่วนใหญ่ที่เคยเรียนจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็จะสอนในเรื่องของบุคลิกภาพจากภายในเลยค่ะ จะเรื่องของการเปิดประสาทสัมผัส แล้วก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักตัวเองจากภายในมากขึ้นค่ะ ก็สำหรับบุคลิกภาพจริงๆเคยเรียนตอนเรียนมหาลัยค่ะ แต่ว่าก็นานแล้วก็จริงๆก็ ไม่ค่อยได้นำมาใช้เท่าไหร่ แต่พอได้มาเรียนในครั้งนี้ค่ะ ก็คิดว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย แล้วก็กับการประกวดด้วยค่ะ ค่ะทั้งครูแพรวนะคะ แล้วก็ครูทีมก็ให้ความรู้กับเราหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องของการเดินนะคะ เรื่องของ เทคนิคต่างๆในการตอบคำถามค่ะ ทั้ง เทคนิคที่ เราสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในการประกวด Miss Chinese International 2024 ภาคใต้ได้ด้วยค่ะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะเรียนเรื่องของการปรับบุคลิกภาพทั้งภายนอกและภายในค่ะ ก็สามารถมาเรียนนะคะกับครูแพรวแล้วก็ครูทีมได้ที่ Richest Academy ค่ะ